เอาเลยครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆ เอ็ม ยู นะครับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู ไหนนะครับก็สามารถรับชมได้นะทุกคนนะมีเพียงหัวหน้าทีมเท่านั้นที่ไปได้ ฉันอยู่ในทีมกับใครวะเนี่ย โอเคไป โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของคนที่อยากก้าวขึ้นนะครับไปสู่คำว่าสุลต่านนะครับแล้วก็ติด top serv นะครับเท่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับทำยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ top เก้าเรียบร้อยนะครับวันนี้อยู่ที่ top เก้าแล้ว แต่ว่าเลเวลเนี่ยยังนำยังไม่ได้ยังนำดิยังตามเพื่อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าเลเวลเนี่ยพี่เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ว่าเล่นหลังคนอื่นเขาค่อนข้างเยอะนะครับเขาน่าจะเล่นประมาณกันประมาณเจ็ดโมงนะครับ แต่พี่แบบว่ายังไงมาเล่นตอนหลังนะครับตอนนี้เลเวลเลยก็เลยแบบ ตามเพื่อนนะครับพอสมควรนะครับ คือตามเพื่อนเลยอะไรประมาณนี้นะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แต่ว่ายังไงเดี๋ยวคืนนี้น่าจะพอรีดสู้ได้อยู่แหละนะครับแล้วก็เน้นพลังไปก่อนนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะควรเน้น อี พี ไว้ก่อนนะครับเป็นหลักเพราะ อี พี สำคัญมากๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาบอกนะครับวิธีการติด top serv ต่างๆนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้เลเวลเราไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ติดเลเวลเลยเมื่อกี้ยังอยู่อันดับสี่สิบเก้านะ แล้วคนอื่นแซงหมดแล้ววะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าความแข็งแกร่งอยู่ที่เก้าก็โอเคแล้ว อ่ะต้องบอกก่อนเลยพี่ลืมว่ะไอสัตว์เลยเดี๋ยวนะทุกคน <laughs> ลืมปิดเก็บของแล้วมันก็วิ่งเล่นอยู่แบบเนี้ย มาดาพูด ยืนใกล้กษัตริย์ตัวนี้ไม่ work ว่ะ เสียเวลาไปหลายวิแล้วเนี่ยพระเจ้านะเดี๋ยวตีมอนก่อนทุกคน นะ มาเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ การที่ขึ้นไปติด top serv เนี่ยพี่ทำยังไงบ้างแล้วก็มีปัจจัยยังไงนะครับปัจจัยหลักๆเลยนะครับก่อนเราเล่นมาเนี่ยทุกคนจะเห็น item ตัวนี้นะครับก็คือหน้าแรกของการเติมเงินนะครับก็คือการเติมเงินครั้งแรกนะครับมันจะมีให้สาม choice ให้กดหมดกระดานนั่นเลยนะครับอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบบาทคุณจะได้ปีกด้วยได้เพชรด้วยได้อุปกรณ์วัสดุต่างๆในการทำตัวละครด้วยนะครับในในขั้นแรกนะครับในการเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นได้ดีกว่าผู้เล่นคนอื่นนะครับแปลว่าเราจะสามารถ ได้พลังลบดีกว่านะครับได้ อี พี เร็วกว่านะครับ ได้ damage ต่อวิที่ดีกว่าก็จะไปก่อนเพื่อนนะครับก็โตเร็วก่อนเพื่อนนั่นแหละ แล้วก็ปัจจัยที่สองเลยก็คือ ให้ไปเติมนางฟ้าครับ เพราะว่านางฟ้ามันช่วยเราเยอะมากๆครับแล้วก็มีส่วนในการแบบลดทอน damage ได้ดีนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ทำไมถึงต้องซื้อนะครับ ซื้อนางฟ้าใส่นะครับลด damage บอสได้ดีมากๆ และก็สำคัญเลยคุณได้เพชรมา หกสี่แปดศูนย์ ด้วยนะครับ ในงบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยประมาณนะ ประมาณ สองพัน แหละเตรียมกลมไป พอหลังจากคุณได้นะครับ ในส่วนของเพชรมาแล้วนะครับทำอะไรต่อนะครับ พี่ทำตัวนี้ต่อครับ สมาชิกนะครับ อัพไปเลยนะครับ กดไป ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย เพชรนะครับ หก ครั้ง ก็จะได้แต้มนะครับ อยู่ที่ สองห้าเก้าแปด ต่อครั้งนะครับ กดไปเลย หก ครั้ง พอคุณได้แต้มตัวนี้มาครับ สมาชิกตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นขั้นสามนะครับ หรือว่าตาเพชรนะครับ พอขึ้นมาตาเพชรเสร็จปั๊บคุณจะสามารถเข้าไปสมาชิกสามได้นะครับ แล้วก็จะมีบอสที่ผู้เล่นคนอื่นเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกสามหรือเป็นสมาชิกสองก็จะไม่สามารถขึ้นมาชั้นกับเราได้แปลว่าบอสทั้งหมดเนี่ยเราตีเลือกตีได้เลยนะครับ ก็คือมีแค่เราคนเดียว แต่ถ้ามีผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาสมาชิกเท่าเรา เขาก็สามารถเข้ามาใน
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World อาร์ พี จี หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า หมื่น ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ห้องกับเราได้นะครับ สมาชิกเท่ากันไปหากันได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พี่ทำไมต้องสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้มันช่วยอะไรนะครับ ช่วยตรงนี้เลยนะครับ ก็คือพวก rate ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ raid ตี monster นะครับ monster กลุ่ม monster กองต่างๆ คุณจะได้เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ได้ rate drop จาก monster อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกคืนเหรียญทองอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการย่อยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ลองสังเกตตรงดูตรงนี้นะครับ พี่จะได้ในส่วนของ buff มาค่อนข้างเยอะนะครับ buff น้ำยันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สมาชิกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นพวกเจ้าทานตะวันในหน้าแพ็คเติมอ่าครั้งแรกนะครับ อีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แปลว่าพี่ก็ได้ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่ง เร็วมากๆนะครับ เล่นเพียง สอง ชั่วโมงเลเวล เก้าสิบ นะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายสองครึ่งนะ ปัจจุบันตอนนี้ ห้าโมงใช่ไหมจริงๆแล้ว พี่อัดคลิปตั้งแต่ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เวลาเราเห็นตรงเนี้ยนะครับ ที่มันเป็นห้าโมงเนี่ยคือมันอัดไม่ได้นะครับ แล้วก็ไฟล์มันเสียพี่ก็เลยอัดใหม่นะครับ โดยยืนอยู่โง่ๆพื้นที่ว่างๆไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ แล้วก็จนมาทำในช่วงของห้าโมงใหม่นี่แหละนะครับ ก็ขอลงปราสาทถือว่าเสียเวลานะครับ คนอื่นเข้าไปจะร้อยกันหมดแล้วนะครับ พี่ยังตามอยู่เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็มีหลักๆประมาณสาม choice นี่แหละก็คือเติมครั้งแรกสามร้อยหกสิบไปเติมนางฟ้า สองพัน ครับ แล้วก็เก้า มาอัพสมาชิกนะครับ ให้ให้แบบว่ากดไปเลยหกครั้ง คุณจะได้ตา ตาเพชรนะครับมาแล้วนะครับ พอหลังจากได้ตาเพชรเสร็จปั๊บคุณก็มีค่า อี พี เปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆครับไอ้ค่า E เปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะเนี่ยมาทำให้เราแบบโอ้โหแหลกจัดนะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับฟาร์มได้เร็วขึ้นเพราะว่าค่า อี พี มันเยอะนะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ ถ้าค่า อี พี เยอะมันก็เป็นอะไรที่ดีกับเรานะ อ่ะแล้วก็ค่า อี พี มันก็สำคัญนะตัวนี้โคตรแหลกเลย คืออัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็อัดเสียงไปด้วยนะครับกระตุกจัดนะครับแล้วก็
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว จี วี พี ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่สองบาทเท่านั้นเองตัว จี วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับแอบตรงนี้จะได้ส่วนลดยี่สิบบาทต่อครั้งด้วยนะครับ
ยังไม่ได้ลด frame rate ลงเลยนะจริงๆควรลด frame rate ลงแหละนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆผู้เล่นมันมาเยอะมากครับเซิร์ฟเวอร์มันจะค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะเพราะว่า ผู้เล่นมันเยอะมากๆครับแต่พอเราเล่นไปสักสิบห้าวันแล้วเห็นผลนะครับว่าใครอยู่ top เซิร์ฟหรือว่าพวกที่สายฟรีต่างๆก็จะค่อยๆหายไปนะครับตามปกติของเกมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปให้รับชมนะครับสำหรับคนไหนที่อยากขึ้นไปสู่สุลต่านนะครับแล้วก็ที่บอกว่า อี พี ก่อนเนี่ยที่ผมลงไปนะครับบอกว่า ผมจะแนะนำให้เติมแค่ขั้นสองนะครับสำหรับอะไรนะครับคลิปนั้นถูกสร้างมาเพื่อผู้เล่นที่มีงบจำกัดผู้เล่นที่มีเงินน้อยนะครับแต่ สำหรับเซิร์ฟสามหนึ่งหกนะครับผมขอแนะนำในฉบับสุลต่านเลยนะครับในฉบับที่แบบมีอะไรกูกวดไปมีอะไรกูจัดให้นะครับที่สำคัญจริงๆนะครับแล้วก็จะเป็นในด้านของการกวดมากกว่านะครับ ส่วนในสามหนึ่งห้าเนี่ยนะครับที่ทำไป อี พี แรกนะครับ อี พี ก่อนนะก็คนไหนที่งบไม่ถึงนะครับก็จะมีในส่วนของสำคัญ นะครับให้นะครับเจ้าเสือขาวไม่สำคัญก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับแต่ในภาคนี้นะครับคือผมจะซัดให้หมดนะครับ ผมจะกดไปเลยนะครับให้มันมีไอเทมต่างๆมาโชว์มาแอคนะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่ top เซิร์ฟให้ได้นะครับในเซิร์ฟนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างสมาพันธ์นะครับคนไหนที่เล่นเซิร์ฟนี้ก็ มาอยู่กับผมได้นะแล้วก็จะได้ปาร์ตี้กันได้นะครับตอนนี้เลเวลเราอยู่ห้าสิบแล้วโอเคมาไปเรื่อยทุกคน เอาไว้เจอกันนะครับในเซิร์ฟนะครับสามหนึ่งหกกับ เอ็ม ยู Ascension นะครับกับผมทศกัณฐ์นะครับหรือว่านะครับเจ้าของช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับไว้เจอกันทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากพูดคุยทักทายกันด้วยนะครับคนไหนที่อยากรู้ลาบาเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถ พิมพ์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาเนิ่นนานนะครับณจวบจนวันนี้นะครับก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย